จากปรากฏการณ์ดราม่าช็อกมิ้นท์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากลายเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างทันทีเมื่อคณะเจรจาเพื่อไทยเปิดพรรคต้อนรับแกนนำจาก 5 พรรคใหญ่ในขั้ว 188 เสียงมาเจรจาหาทางออกในการจัดตั้งรัฐบาล ถึงแม้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะยืนยันว่าการเจรจาครั้งนี้มาจากมติ 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลมอบภารกิจให้พรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำเดินหน้าหาเสียงสนับสนุนเพิ่มเติมต่อการโหวตนายกรัฐมนตรีโดยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเจรจาจัดตั้งรัฐบาลขั้วใหม่แต่อย่างใด แต่กลยุทธ์ของพรรคเพื่อไทยในการเชิญขั้ว 188 เสียงครั้งนี้หลายฝ่ายมองว่าเป็นหนึ่งในขั้นตอนที่เตรียมไว้แล้วหรือไม่เพราะจุดยืนทั้ง 5 พรรคก็มีความชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่เลือกพรรคก้าวไกลด้วยเหตุนี้จึงมีการวิเคราะห์ว่าพรรคเพื่อไทยต้องการยืมมือ 5 พรรคเหล่านี้เพื่อไปกดดันพรรคก้าวไกลต่อการยุติการจัดตั้งรัฐบาลที่มาจาก 8 พรรคการเมืองขั้วเดิม ขณะเดียวกันการหารือระหว่าง 8 พรรคการเมืองไม่ใช่ช่วงระยะหลังที่ถูกจับตาว่าจะนำไปสู่การนับถอยหลังของ MOU จากสถานการณ์ที่พรรคเพื่อไทยกำลังถือแต้มต่อทางการเมืองท่ามกลางความชื่นมื่นในวงเจรจากำลังเป็นสัญญาณเตือนไปที่พรรคก้าวไกลด้วยหรือไม่เป็นที่มาของความเคลื่อนไหวจากพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลออกมาแสดงท่าทีไม่ยอมแพ้ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมเปรียบเทียบไปว่าหากเรือมันรั่วก็ต้องช่วยกันซ่อมไม่ใช่มาถีบเพื่อนออกจากเรือไปด้วย ขณะที่วิโรจน์ ลักขณาอดิศรอีกหนึ่งแกนนำคนสำคัญของพรรคก้าวไกลได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่ากูไม่ออกออกแล้วประชาชนจะเอาอะไรแดกและสู้กับคนหน้าด้านต้องหน้าด้านกว่านั้น นอกจากนี้จากปรากฏการณ์ชนแก้วเมนูช็อกมิ้นท์ที่พรรคเพื่อไทยจนถึงการเคลื่อนไหวของม็อบต่อต้านก็เป็นสิ่งที่หลายฝ่ายประเมินว่าจะเป็นสัญลักษณ์ต่อการประท้วงพรรคเพื่อไทยหากมีการตัดสินใจฉีก MOU ของ 8 พรรคในอนาคต เพราะสถานการณ์ขณะนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคเพื่อไทยกำลังเผชิญหน้ากับทางสามแพร่งทางการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้นดังนี้ ทางแรก 8 พรรคการเมืองยังจับมือเดินหน้าตั้งรัฐบาลร่วมกันเช่นเดิมแต่พรรคเพื่อไทยอาจเจรจากับพรรคก้าวไกลให้ลดเงื่อนไขกรณีการประกาศแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 ทางที่ 2 8 พรรคการเมืองผนึกกำลังกันต่อไป แม้ท้ายที่สุดต้องไปทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านก็ตาม และทางที่ 3 พรรคเพื่อไทยเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลด้วยตัวเองโดยไม่มีชื่อพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยที่สำคัญสถานการณ์ภายในพรรคเพื่อไทยก็ใช่ว่าจะราบเรียบเมื่อขณะนี้ก็มีกระแสว่ามีเสียงสะท้อนมาจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะไม่เห็นด้วยกับการเชิญพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐมาร่วมหารือในครั้งนี้อย่างไรก็ตามสถานการณ์โหวตนายกรัฐมนตรีของพิธากำลังอยู่ในจุดน่าสนใจอีกครั้งเมื่อล่าสุดผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้ชี้ขาดว่ากรณีข้อบังคับข้อที่ 41 ของรัฐสภาเสนอชื่อพิธาโหวตในที่ประชุมอีกครั้งได้หรือไม่ดังนั้นถึงนาทีนี้ต้องโฟกัสไปที่พรรคเพื่อไทยจะตัดสินใจอย่างไรระหว่างเดินหน้ากับ 8 พรรคลงนาม MOU ต่อไปหรือสุดท้ายจะสลับขั้วไปอยู่กับ 188 เสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลให้สุดซอยซึ่งทั้งหมดจะเป็น 3 ทางแพร่งกับเดิมพันใหญ่ของเพื่อไทยที่แขวนอยู่บนเส้นด้ายทั้งสิ้น